อันนี้ทำได้ครับ
เท่าไหร่
ครับเริ่มงานกันครับ
นี่อีกที่สองนะ
อันนี้เป็นรองเท้าเกียรติบีนะครับอันนี้เป็นเอามา
อีกที่สอง
อันนี้เป็นสถานที่แพ็คนะครับ เอามาแพ็ค เอามาคัด ให้ขายดีๆ ให้ขายได้ครับ แพ็คใส่ถุงใส่เดนทรง อันนี้เป็นเกรด บี นะครับ ขอย้ำ เกรด บี เอา
ของเด็กที่
ราคาส่งส่งอยู่คู่ละสี่สิบห้าสิบเราราคายี่สิบเก้านะครับ อันนี้เป็นที่เอามาแพ็ค แพ็คใส่ถุงใส่เดนทรงนี้ครับ ก็จะมาเป็นกระสอบประมาณนี้ครับ อาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ประมาณพันโลครับ วันจันทร์ครับ แต่พวกนี้ก็จะแพงหน่อยครับ ตัวนี้ ก็เป็นเกรด บี เหมือนกันก็จะแพงขึ้น นะครับ พวกตอนนี้ตัวนี้เยอะมากเลยครับ นะครับ อาทิตย์หน้า น่าจะเข้าประมาณเกือบพันโล เนี่ยครับ มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ ใส่กระสอบใส่อะไรมาประมาณนี้ เราก็มาแพ็คเป็นถุง ใส่ถุงใส่เดนทรงครับ พวกนี้ยี่สิบเก้าบาทครับ ถูกๆสวยๆ ต่ำกว่าทุน ตอนนี้วัสดุ เพิ่มขึ้นแต่เราขายราคาถูก ได้กำไรเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปขายคู่ละห้าสิบบาท